scatter ยังไงครับผมรอบนี้ขอสักตัวไปมาไหมอ่ะสวย
Girl, get up on the stage and go and
สิบฟรีนะครับผมท่านผู้ชม
Sexy, beautiful lady, won't you bring it right back?
สวย
Now put your hands in the
ไปพี่ชายเจล
body down slow.
เราไป
and bring it, bring it back like you never
สวยมาอยู่ก็ดู
Keep
คูณสองไปสามบาท
in the air while you drop it.
โอเคครับผมก็กราบสวัสดีสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับบักหย่องพาปั่นนะท่านผู้ชมนะครับผมเอาวันนี้เราก็อยู่ที่เกมนกแก้ว พี จี นั่นเองนะเออเดี๋ยวมาดูทุนสามร้อยวันนี้ยังไงนะครับผมมาดูไปดูกันแล้วก็ใครที่เข้ามารับชมคลิปนี้ใหม่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยแล้วกันนะคนดูจัดไปวิชานาเจล scatter ยังไงครับผมขอหนึ่งตัวไปว้าวไม่ลงอู้ให้ตายเถอะพระเจ้าจอร์จอุ้ย big win ไปคูณสิบครับเน้นๆไปสี่ร้อยนะฮะเอายาวไปคูณสองหนึ่งตัวชิวๆบอกเลยแตงโม scatter ยังไงครับผมรอบนี้ขอสักตัวไปมาไหมอ่ะสวยสิบฟรีนะครับผมท่านผู้ชมเปิดแรกมาจัดไปพี่ชายนายเจลโอ้โหวาวไปหนึ่งทีสวยมาอยู่ก็ดูคูณสองไปสามบาทเฮ้บเอาสวยคูณหกไปดิแปดสิบสี่บาทนะครับผมฟรีในฟรีหรือเปล่าครับผมนะอุ๊ย scatter ผ่านไปแล้วอืมคูณสิบสี่ไปครับผมท่านผู้ชมร้อยสี่สิบสุดท้ายและท้ายสุดนะครับผมท่านผู้ชมมาขอ scatter หนึ่งตัวไปฟรีในฟรีได้ไหมโอ้โหไม่ลงว่ะ โอเคก็จบไปที่เรียบร้อยสิบฟรีได้มาสองร้อย หกสิบสี่บาทนะครับผม เดี๋ยวเพิ่มเบรกก่อนแล้วกันอู้ อู้ โคตรคูณ มาดิ เชี่ย เบรกห้าสิบไปเลยครับผม ชิล วู้ฮู้ โคตรคูณมาอีกแล้วครับผมดอกนี้เน้นๆนะฮะ <laughs> เกิดไปพี่ชายในเจลนะฮะสี่พัน ยังไงครับนั่นแหละครับผมฟรีเกมเป็นห้าสิบ บอกเลยแตกกระจุย อืม คูณหกไปดิครับผม อืม เน้นๆกันไป โอ้ยคูณสิบหก ขอมือหนึ่งวันนี้ อู้แตงโมแตงโมแตงโม ไอ้ช่า เป็นไงล่ะทีนี้ เข้าไปเน้นๆครับ ยาฮู ปิดท้ายกันไปนะครับผมท่านผู้ชมนะฮะ ก็ จบไปที่เรียบร้อยนะครับผมสำหรับสิบฟรีฟรีเกม bet ห้าสิบ ได้ของโคตรคุ้มเลยนะฮะคนดูนะครับผม ก็พอเลยแล้วกันนะครับผมสำหรับเกมนี้นะฮะก็ได้กำไรโคตรเยอะเลยทุนแค่สามร้อยนะ ก็ใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับผมคนดูก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยแล้วกันนะจะได้มีกำลังใจในคลิปต่อไปแล้วก็ใครที่ อยากให้ผมเล่นเกมอะไรก็คอมเมนต์มาละกันนะครับผมคนดูเดี๋ยวจัดให้นะครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ